วันนี้เราไปไหนคะ
ไปเที่ยวภูทับเบิก
ใช่เทล่ะไปซื้อข้าว แล้วก็จะ
วันนี้เราไปว่ายน้ำ
ที่ไหนคะ ที่สระโคเม
ที่สระคนเมค่ะ
อ่ะ
แต่ว่าเรารีบไปเลยนะคะ
เพราะว่า
หนูใสมาก
ไป เอา
อาบอกว่าอยากฟังเพลงนะ
เพลงอะไรคะ
เพลงที่ดามินเทน ที่ดามินเทน
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่ไหมเพลงนี้ใช่ไหม ชอบใจใช่ไหม พ่อขับรถโอเคตอนนี้เราถึงแล้วนะคะเดี๋ยวพ่อถอยรถก่อน คุณพ่อก็จอดรถนะคะ
อยากอะ
มาเดี๋ยวพ่ออุ้มลงไปเลย เดี๋ยวเราจะพานาไปว่ายน้ำนะคะ นาพร้อมแล้วนะคะ
พอค่ะ
ไป โอเคนาล้างตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวลงสระเลย เก่งแล้วไม่ต้องใช้พ่อแล้ว ดูอันนาว่ายน้ำมีสองคน ดูพ่อก็มีความสุขดีนะ
ว่าทำไมลงไปเรื่อยๆ
เก่งจังเลยเล่นคนเดียว หนุกไหม
โอ้ พร้อมยังกลับมาได้แล้ววันทูสี่ดำน้ำมาหน่อย
กล้ามแข็งแรงด้วย
มาค่อยๆมาอ่ะ ไม่ไหวตีมานะ
ไหวไหม
เก่งมากเตะขาขึ้นมาหน่อย
โอ้โหนั่นแหละ
เตะขาขึ้นมาเตะขาขึ้นมา เออนั่นแหละ
เฮ้ยไปได้แล้ว
เก่งมากลูก
ไปไวจริงๆรอบเนี้ย
มาเลยมาเรื่อยๆเลยตามคุณมาเลย
ไปสุดสระ
แขนกางแขนไว้
ไม่ธรรมดาเลย รอบนี้เก่งมากเลยลอยคนเดียวด้วย
มา
นี่ ซาแล้ว
วันทูสี่ฟรี ไม่ไหวฮอปนะ ว่า
เหนื่อยไหมฮะเหนื่อยไหม ขา กำลังพิงขาอยู่ กี้นาว่ายน้ำจาก ตรงนี้เลยนะ หัวสระ แล้วก็ ยาว จนถึงปลายสระนู่นเลย แบบคุณครูก็ไม่ได้ช่วยเลยนะ เขาว่ายคนเดียวเก่งมากเลยอะ ชอบ
เก่งมา
<laughs> สวัสดีคุณครูด้วยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทางนู้นสิ สวัสดีค่ะ ไป
เก็บก่อนเนี่ย
เดี๋ยวน้องก็มาแล้วนะไป อาบน้ำกัน จะชน ชนจริงๆเอาไหนเลือกเลย วันนี้ไม่มีคน
เช็คช่อง ใช่ค่ะ
อยู่นี่แหละ อยู่ข้างล่างแหละไม่ต้องขึ้นข้างบน ตอนนี้นาก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเป่าผมนะคะ วันนี้พ่อเตรียมชุดสวยๆมาให้นาด้วยอุ้ย <laughs> เจ็บตรงไหน อ้ายฟันยิ่งไม่ดีอยู่ ก็อยู่ดีๆสิลูก เดี๋ยวฟันก็โขกเมื่อกี้ฟันไม่โขกเนี่ย โขกเหลี่ยมเนี่ย
ดูดู
ดิ้นดีนะเนี่ยพ่อบอกว่าอย่าดิ้น ไปรอพ่อเลย เดี๋ยวจะไปเป่าผมละ เสร็จสักทีกว่าจะเสร็จเหนื่อย ไอหมาเนี่ย
วันนี้เรากลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าวันใหม่นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบายคลิปหน้านะคะ